สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา เปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางของว่านนางคุ้มนะคะ หรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ อันนี้ใบเขาอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่า เขาจะมีคราบคราบนะคะ เป็นคราบของ น้ำบาดาลนะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอม ใช้น้ำบาดาลรดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นคราบคราบนิดๆนะคะ อันนี้ก็ บ้านไร่วังพยอมขุดหัวเขามาตั้งแต่เขายังไม่มีใบนะคะ เอามาแต่ในสวนคุณตานะคะ แล้วก็มาใส่กระถางไว้ตอนนี้เขาโตแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ใบกับมือต่างกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ เพราะกระถางอันนี้บ้านไร่วังพยอมใช้ กระถาง หกนิ้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ารากเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมเปิดน้ำรดทุกวัน แล้วก็ฝนตกทุกวันเกิดอาการรากเน่ามาให้เห็นเลยนะคะ ก้นกระถางนะคะนี่ค่ะ รากไม่มีโผล่ก้นกระถางเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกนี้นี่ค่ะ มีหอยด้วยนะคะ ตอนแรกบ้านไร่วังพยอมปลูกไว้ รากเขาจะออกมานี่ค่ะ ตอนนี้ไม่รากไม่เน่านะคะ นี่ค่ะ รากเต็มกระถางเลยนะคะ ถ้าเขาแข็งแรงดีก็ใบเขาจะใหญ่แล้วก็สวยๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้า รากเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โคนจะคลอนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระถางกันนะคะ ส่วนดินที่บ้านไร่วังพยอมจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็ เป็นดินที่ ผสม มะพร้าวสับ แกลบดำ แล้วก็ถ่าน ผสมปุ๋ยคอกเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะถ่านก็จะเป็นถ่านแบบนี้นะคะ คือเป็นถ่านที่เผาจากไม้ไผ่นะคะ บางที่เขาจะเรียกว่าถ่านชาโคนะคะ จะมี สรรพคุณที่ดีสำหรับพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะมา เปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางใหม่นะคะที่บ้านไร่วังพยอมสั่งมานะคะ โอ้ยร้อนจัง นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะว่า <coughs> การที่เราลดน้ำมากนะคะอันนี้ รากเน่าหมดแล้วนะคะนี่ค่ะ เหลือแต่หัวโล้นๆเลยนะคะไม่มีรากเลยนะคะแต่ใบเขายังสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าหัวของเขา สามารถที่จะเลี้ยงใบเขาได้นะคะ ส่วนรากนี้เน่าหมดแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ต้องรอเขาสร้างรากใหม่นะคะ แต่ใบเขาก็สวยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยน กระถางใหม่แล้วก็จะเปลี่ยนที่ตั้งใหม่นะคะคืออันนี้ถือว่า รดน้ำมากไปนะคะก็จะทำให้เขา ไม่สมบูรณ์นะคะคือรากเน่านะคะนี่ค่ะเด็ดทิ้งเลยนะคะ เดี๋ยวจะ ใช้ ไตรโคเดอร์มานะคะผสมน้ำรดนะคะ โชคดีที่ว่า เป็นต้นไม้ที่เขามีหัวสะสมอาหารนะคะ จึงสามารถที่จะอยู่เลี้ยงใบเขาได้ อันนี้บาลังพยอมก็เปิดน้ำลดอย่างเดียวเลยนะคะคือ ลดวันละสองชั่วโมงเพราะว่าใช้สปริงเกอร์ที่อย่างชนิดเป็นฝอยนะคะ ก็ ไม่ได้เข้าไปดูเลยนะคะตื่นเช้ามาก็เปิดน้ำลดแล้วก็ไปทำงานที่อื่น ถึงเวลา สองชั่วโมงก็มาปิดน้ำนะคะก็เลยได้แบบนี้นะคะคือ รากของเขาก็จะเน่านะคะ ว่านางคุ้มหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะไม่ต้องรดน้ำมากนะคะ สองสามวันลดครั้งหนึ่งนะคะถ้าลดมากเกินไปก็จะเกิดอาการหัวเน่าอย่างที่บ้านพยอมให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกระถางนี้กันมั่งนะคะ นี่ค่ะใบใหญ่สวยมากๆนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ รากของเขาเน่านะคะ ปลายปลายรากเริ่มเน่าอาการออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้รากตรึมเลยนะคะ แต่ก็เกิดอาการรากเน่านิดหน่อยนะคะปลายปลายที่ออกมานอกกระถางนะคะ เพราะว่าที่บาลังพยอมตั้งไว้นั้นนะคะก็เป็น เป็นที่ ข้างล่างบ้านไร่ของพยอมจะปูผ้าใบไว้เพื่อไม่ให้รากพืชหรือรากไม้ในกระถาง ที่เราจะจัดจำหน่ายนั้นลงดินได้นะคะ ถ้าเรายกไปก็จะยกไปทั้ง กระถางแล้วก็พร้อมรากนะคะส่วนอันนี้ก็ ช้ำไว้นานนะคะแล้วก็เปิดน้ำลดมาก จนเกินไปนะคะทำให้เกิดอาการแบบนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆได้เลยนะคะว่าต้องเฝ้าระวังกันนิดนึงนะคะ สำหรับไม้มงคล ที่ชื่อว่า ว่านนางคุ้มนะคะหรือว่า ผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะอันนี้ก็ ลงทั้งกระถางทั้ง ดินเก่าด้วยนะคะก็จะหยิบดินเก่าออกบ้างเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ หัวเขาใหญ่มากๆเลยนะคะนี่ค่ะ หัวใหญ่เกือบเท่ากำปั้นแล้วนะคะสำหรับ ว่าน ต้นนี้นะคะ แล้วก็ เอาดินใส่ใหม่นะคะ เพื่อให้เลี้ยงหัวของเขา ดินนี้ก็จะมีปุ๋ย คอก ผสมด้วยเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ ในเมื่อหัวเขานอนเราต้องตั้งเอียงกระถางแบบนี้นะคะก็คือชิดกระถางไปแถบหนึ่งนะคะเพราะหัวเขานอนยาวมาตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะต้องย้ายที่ตั้งใหม่นะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะนี่ค่ะ รากกำลังออกเติมเลยนะคะยังไม่มีตำหนิเลยนะคะรากยังสมบูรณ์นะคะเพราะอันนี้จะอยู่ห่างจากสปริงเกอร์เยอะนะคะอุ้ยตกใจ ตกใจหมดเลย ส่วนกระถางนี้นะคะ เริ่มอาการรากเน่านะคะถึงจะมีรากเยอะก็จริงนะคะนี่ค่ะรากหลุดร่วงเยอะเลยนะคะนี่ค่ะ คือ เริ่มมีอาการรากเน่านะคะนี่ค่ะ คุยดินลงมาขาดลุ่ยเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ รากเน่าอาการรากเน่าเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวต้องใช้ เชื้อ ไตรโคเดอร์มาลดนะคะ เพื่อกินเชื้อราเชื้อโรคในดินนะคะ สังเกตดูได้นะคะที่รากเน่าใบเขาจะไม่ใหญ่นะคะถ้าเราช่วยไม่ทัน รากเน่าหมดนะเข้าเขาก็จะกินไปถึงในหัวนี้นะคะ ก็ต้องคอยระวังคอยดูนิดนึงนะคะสำหรับ ไม้มงคลที่ชื่อว่าว่านนางคุ้มนะคะเพราะเขาจะไม่ชอบน้ำแฉะนะคะ ชอบความชื้นแต่ไม่ชอบความแฉะชุ่มฉ่ำจนเกินไปนะคะจะทำให้เขาเกิดอาการรากเน่า ถ้าเรายังประมาทไม่ดูแลนะคะหนักเข้าก็จะเน่าลามมาถึงหัวนะคะ แล้วก็จะสูญพันธุ์ไปในที่สุดนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้อง รดน้ำ ถ้าใครไม่มีเชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ ก็ให้ใช้ น้ำปูนใสนะคะ ผสมน้ำ <coughs> ที่เราทำน้ำปูนใสไว้ แล้วก็เก็บใส่ขวดไว้นะคะ แล้วก็ มาผสมน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลดนะคะ เจ็ดวันลดครั้ง สามวันลดครั้งนะคะ เพื่อ บรรเทาอาการ โรคเน่า รากเน่าได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกระถางนี้ต่อนะคะ กระถางนี้รากไม่ออกเหมือนกันนะคะ แต่เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ แต่อันนี้ก็รู้สึกว่าต้นแข็งแรงดี นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ รากเน่านะคะ นี่ค่ะ รากจะลุ่ยหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ รากไม่มีเหลือเลยนะคะ อันนี้ว่านเราจะยังไม่ออกดอกนะคะ สำหรับว่านอันนี้นะคะ อาจจะออกดอกปีหน้านะคะ ถ้าเราดูแลดีนะคะ นี่ค่ะ หมด รากเน่าเลยนะคะ ก็ถ้าใครมีก็ดูแลหน่อยนะคะ ในช่วงหน้าฝนฝนตกเยอะอย่างหนึ่งรดน้ำ ชุ่มชื้นเกินไปอย่างหนึ่งนะคะ บางท่านเขาก็จะใช้ มะพร้าวสับนะคะโรยข้างบนนี้นะคะ เพื่อ กันให้หน้าดินไม่แห้งนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมก็ไม่เคยได้ ใส่นะคะ ส่วนกระถางนี้ถึงจะเล็กก็เล็กพริกขี้หนูนะคะ อันนี้ใบเหลืองแล้วนะคะ พอดีเลยไม่ได้เอามีดติดมาด้วยนะคะ รากยังสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ทั้งดินแบบนี้นะคะ ไม่สลัดดินออก เพื่อให้เขาจะได้ โตได้เต็มที่นะคะ อันนี้ก็ จะมีถ่าน ถ่านไม้ไผ่ที่เป็นชิ้นใหญ่นะคะ ก็เลยไม่ได้ทุบ เรามาลองก้น กระถางได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะลงปลูกแบบนี้เลยนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมไม่มี ไม่มีปุ๋ยเคมีใส่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ปุ๋ยเคมีไม่ว่าจะยี่ห้อไหน ไม่ว่าจะสูตรไหน ราคาแพงเหมือนกันหมดนะคะ ก็เลยต้องใช้ อินทรีย์วัตถุตามธรรมชาตินะคะ เป็นสิ่งที่ปรับปรุงพืช ไม้มงคลนะคะ โดยมากก็จะใช้นมใช้ไข่นะคะ เป็นเครื่อง ปรุงอาหารให้กับพืชไม้มงคลได้กินได้บำรุงนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ นำว่านนางคุ้มนะคะ มาเปลี่ยนกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็รออนุบาลให้รากเขาสมบูรณ์ดีนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าใส่กระถางเล็กๆไว้เมื่อรากเขาสมบูรณ์ดีก็จะลงในแปลงปลูก ในสวนว่านสมุนไพรนะคะ พอมาดูอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ใจหายวาบเลยนะคะว่ารากเขาเน่าเพราะว่าเราให้น้ำมาก อีกอย่างหนึ่งฝนก็ตกชุก ในระหว่างอาทิตย์นั้นตกทั้งวันทั้งคืนไม่มีวันได้หยุดพักเลยนะคะ ไม่มีแสงแดดเลยนะคะ วันนี้ก็ มาเปลี่ยนกระถางใหม่ เดี๋ยวจะใช้ เชื้อ ไตรโคเดอร์มานะคะ มาลด เพื่อ บรรเทาอาการรากเน่าของเขาทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ